ตีว่าเคยกินยังไงตี
แม่ครู่ข้าไปกินแล้วป่ะสัน
ดีใจเลย
<laughs> สาวเสือไปหนักหน่อย
เอาเสือลูกนาคหน่อยเพราะปูบ่เอาเด้อปูลืมหนาแล้ว เอาปูมือวิตกับแก้มมันเนี่ย
ครับ
กินเหรียญเนาะ เป็นกับแก้มปูมีเพียบตามคำขอ เอาให้ลูกหลานโชคมาเด้อปูบ่เป็นธรรมดาเด้อ
จัดชุดใหญ่ให้ปูเลย
ชุดใหญ่ ชุดใหญ่อันนี้มนต์เด้อปูตาเด้อปูตาปูปู อาเชิญลูกหลานมาถวายแล้วป่ะให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานปูปังปังเฮงเฮงตรงตรงๆเลยหัวนี้
สาธุสาธุ
สุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนะโมปูชีพะขาวขอปูตารับค่ะปูเด้อ
เออมา เมื่อพอเรารับให้เราแล้วลูกเรา เออมาเขาเรื่อง วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่เท่าไหร่ฮัลโหลฮัลโหล
วันที่6ปู
ฮัลโหล ฮัลโหล พ่อฮัลโหลเนาะ ฮัลโหล เอาปลาแซลมอนมาส่งด่วน ฮัลโหล เอาปลาแซลมอนมาส่งด่วนคุณได้ทันสมัยเนาะอีพอ หนึ่งถาด ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ยไม่ได้ยินเหรอ พ่อไม่ให้ติ๊บนะ กันนะแต่นี่ว่าติ๊บรับเร็วไปนะ โอ้ยจังมันใช้ภาษาวัยรุ่นเนาะอีพอว่าจัง มาเครื่องเต็มร้อยได้เหมือนโอ้ มาแฉกแฉก
จ้ะ
อันเขียวเขียว เป๊ะอีกแล้วกาปู กาปูผู้ แทบอย่าบอกใครเอาน้ำได้อยู่นะ มาแฉกค่ะ จักเขียนชื่อว่าจังไรแบบมังงอกมังแง อ่านว่าออกหรอก แต่ว่ามันสีเขียวเขียว ชนแก้วชนแก้วแป้งแป้งคุณนี่ชนแก้วจู ออกดัง ปูพุ่งเขากินจังไรวะจ้ะ พ่อกันแกงเนาะ พ่อกันแกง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 อันนี้มันแค่สีเขียวเขียวพอ กินไงต้มเลยปูพุ่ง ออกดังมากินเฮ้ยหัวว่า มันเองยังคือเฮียคือผักกาดหินแท้
วาซาบิ
เขาเรียกว่า
วาซาบิ
เขาเรียกว่าอาปาชาบิ ว่า
จ้า วาซาบิ
วาชาบิ ว่ามันป่าบิ วาชาบิอันนั้นเขียวเขียวใบนี้ว่าไทยกินออกดัง หวานป้าที่ เข้าเป็นหวัดทันที
กินแห้งอีหลีปู
เอ้ยเสียหายว่าหาแห้งร่องจากข้างเรื่องมือแรก บ่เอาแบบพอว่าจังปวดหัวว่า
ของดิบบ่แตะปู
อ้าวจะมาหาตัวอะไร ผู้ไหนว่าผู้ไหนว่า หาว่าหาว่าหลายเด้อ คือไหมปากไหล กินจักโบกร่องเบิ่งได้กันว่าเอารวมเนาะ ไปกินพ่อกับว่ากินคือกัน ว้ายพอว่าได้โบกนี่ว่าบาดที่ท้อว่ะ ว่าคักพอคักเกินแท้ว่ะ
ลูกขึ้นเต้นเลย
เดี๋ยวเห็นผู้ใดงามหมดแหม อ๋อบาดที่แรกกะตีเขาคือหลักเท้าถือกระดาษ มาแหล่มาดำ อีนั่งเลยว่าค่ะ ได้โบกมึงเริ่มหวานเราได้ บอกที่ของหวาน จักไผ่เป็นไผ่เราหวาน อีนั่งแหล่ๆดำๆมาคือขาว โอ้ยว่าใจแท้ มือแนวบังตาเนาะเพราะว่ากินอันนี้เราตาแก้งตาใสเนาะ ว่าใจแท้ผู้ใดว่าร่องกินร่องเบิ่งเลยว่า กินแล้วสิเห็นคงทันที เห็นคนผู้หายเป็นคนงามทันทีแล้ว ผู้ใดได้เมียผู้หายอย่าลืมอย่าลืม กินเหมือนพ่อกินนั่นแหละเดี๋ยวจะตาสว่าง แต่ว่าเด้อพอกินเท่าไรแค่เห็นว่าผู้หายมันกินอยู่บ้านมันว่าได้ อันกินนอกบ้านมันก็ไข่ด้วย เอวเป็นเอวได้ทั้งนอกเราพอว่าใช่ มันว่าคืออีอยู่บ้านได้เป๋เป๋เรื่องไหนได้จังไรมันกับพ่อจอยได้กินเท่าไรแค่คือหนักว่าท่านว่าโอ้ยจากมันว่าขวนเขาจังมันดูถูกเขาเนาะ แต่กี่กับว่าตายงอนเขานั่นแหละ หันตาร้ายมากคุณนะออกไปนอกบ้าน ไปหา ผู้ชายงามงามอาหารฟังเพลงเพราะๆคนไหน เสียเด็กเหมือนจะไปเรื่องว่ารุ่นพ่อกับเสียเด็กคือกันนะ มาทางไปเห็นแรงๆรำๆวัดที่แรงนะ ว่างไปว่างมาห้อนหาทุ่มหกทุ่มละขาวขึ้นขาวขึ้น มาเป็นตานายไปหนามาเป็นตาหยามแค่พอวาง อีร่างกองกอยอยู่ท่านพอกูจัดให้ปูแล้วว่าต้องออกไปข้างนอกว่าท่าน ไปว่าได้พอรถที่ต่ำว่าท่าน ได้ไปคืนรถคิดกับพ่อแห้งแล้วได้มึงว่า
เดี๋ยวมันจะคืนขั้นผิดปู
แต่ว่ามันรถจากของเราสีแดงๆมา เบิ้งไปเบิ้งมาเอากุญแจเสียบกับว่าเขา มันเป็นยังคือเสียบว่าเขาบาดใจแต่ห้ามาหอดบานมันจอดเธออยู่ตรงนี้ คันแดงๆนั่นน่ะโอ้ยว่าหนาพอบอกมาสั่งเลย มาเฮ็ดจังผ่าน บ้าคือเขา น้ำใช้มันใจจริงอีหลีเลย ตีแล้วมันขัดมันถือเลย เดินมาเทียงเลย บ้าคือเขา งานกับว่าคอยอยากตรงปานใดเลยยังมีคนจับ ว่าคือเท่เท่ด้วย ตรงว่าได้เด้อบาดใช้แค่ว่ามันงูร้อนน่ะ พ่อกับท่องท้าเท่ขายเท่คือว่ามาเข้า มาหอดบ้านทางไหนละทางเขาทางออก แม่จะขึ้นรถยังหลงขั้นนังวะ ขั้นอันโม่น่ะขี่ไปแต่ว่าที่ขี่ขั้นแดงว่าขั้นแดงว่ามันของเขาว่ามันของกับของ หามาหอดบ้านจอดที่นี่อยู่เนี่ยยิ้มไทย ขั้นมันแบบเสียเอกก็มาหาเห็นถือจับเลย เขาเห็นโตนะแต่พอเขาว่าเห็นโตนะ เขาได้จับพอก็ได้สบายมือ มาหอดบ้านเฉยกันนังวะ เห็นรถแต่ของยิ้มเป็นไทยลูกเอาหามึงเอ้ยกูว่ามันรถแต่ของจอดลูกกู มาได้แค่จอดลูกบ้านกันนะว่า แต่ว่ามึงนี่คือถือว่าขี่ออกไป เต็มที่ไปเลยมึง บ้านที่เขาเป็นถาดเป็นถาดที่ต้องได้สิกินเหลือหวานว้ายว่าขังมากเลย มามวนไปหนาใช่ว่าหวานเนี่ยอีนั่งนั่งว่าชนแก้วเลยมึงเนี่ย ชนแก้วยังพอน้ำบักพร้าว น้ำใสๆมาหูจักไหมอีรักก็ก่อยต้องชนน้ำมือมีนะ มีหลายแก้วด้วย มีกี่ขวดพ่อมีกี่ขวดพ่อบอกว่าเอามาหนึ่งโหลทำไมเอามาน้อยจัง
เอาเครื่องโหลเจ๊ไอ้จ้าเครื่องโหลปู
พักแล้ว มาถือเหลือพอละบาทจะกินไปกินมา
สิเมียบ้านบ่ปู
อีนั่งรักว่าห่ามหัวมาขึ้นร้าย
สิว่าลงรถ
เขาถือว่าเป็นบ้าร้ายห่ามหัวดังอย่าง
ลูกสิว่าลงรถติปู
ไม่หลงว่าได้เลยคือว่าแดงเข้าไปว่าได้ร้าย มันเปิดจะสักว่าขาดดังอย่างจากว่า ขาดเช้าสวย
อันนี้หนักหน่อยก็เสือกอยู่ละปู
ไอ้มึงมาดูกันแล้ว เห็นหน้าคู่มึงจนแช่งแล้ว มันเห็นดูแล้วมันก็แช่งดูได้เห็นแต่ของเก่าก็ได้ เห็นใจแล้วเด้อผู้ใดก็ได้
เอาตรงๆว่านี่ปูสามตัวตรงๆ
ผู้ใดเป็นลูกเป็นเมียก็เห็นใจผัวแล้วขอให้เปิดหูเปิดตาแล้ว มาเป็นจังทัน
เขากัน
แปลว่าฉันนี่นั่งกองกอยกับเปิดหูเปิดตาให้บักเสียเอกมาหางให้ออกไปข้างนอกบ้านจักที่ไรนั่นออก โอ้พอแล้วไปหางูคนไหนเด้อวะ โอ้ได้โบกมึงเราเริ่มอารมณ์ดีทางนี้ เริ่มอยากงูคนจักน้อยแล้วไปเฮ็ดแต่หนาเก่าๆเนาะ แต่งไปแล้วกับท่อนั่นล่ะของเห็นคู่มึง อันไปทางอื่นกับพ่อเป็นอาหารหูอาหารตาซื่อๆหรอก ไม่ได้ไปจับไปบ่ายเขาตัวแม่ว่ามาหาขึ้น ไปกินเบิ้งทื่อๆเนี่ยมันไม่หนังเกิดขึ้นเนาะ เขาก็ง่างหลาง่างหลาเขาก็ตื้อไปแต่ตัว มันก็ไข่คือได้ หมดแล้วเหรอคะปู่ ว่าอยากพลาด เมื่อไปแล้วก็วิ่งหาย หาอีกก็หวานว่าวิ่งหายจะมึงแดกเข้าไปก็พันละ เมาแล้วมึงเก็บไว้แก้ว่าฉันยังดาว จ้างผู้ใดที่อยากกินเนาะกินก็ว่า หากกินก็ทั้งคุณ ขอโทษค่ะว่าท่านขอโทษพ่อแม่เราชีวิตนะ โอ้ยมาหวานค่ะหวานนะมันก็เป็นตะกิ๊กใจรู้ได้พอหวาน ขอโทษค่ะมาจากวิ่งเต็มแก้ว เมื่อแต่ก็ชอบเฮ้าเลยเมื่อแต่ก็มาวิ่ง โอ้น้องถ้าอ่อนเลยเขาว่า ว่าอยากค่ะ มาหาให้ร้องไปร้องเบิ่งเด้อ ว่าพ่อเราเริ่มที่งามนะ ว่าบอกแล้วจะพาไปทั่วที่ทั่วแดนไปแล้วว่าไปจังที่แล้วว่าไปจังหลายนางว่า ถ้าพ่อเด็กมันเขียนนะแม่ เอ้าบอกเข้าชุดเอาจังไงไปออกชุดแปด เอ้ามาเป็นจังที่ชุดได้ไหวไหน ว่ามือว่าที่ถือแกถือตั้งใจหรือได้ โอ้อยู่ว่าได้ดอกว่ากินเราเมื่อหนังว่าที่ถือเกตว่ากินเราว่าเมาสุราเลยไปค้นหูผู้ดีได้พอ
ค่ะ
แต่หูจักหรือดอกว่าราชการก็ได้ แต่ถ้าลูกหลานก็ตายหมดคือเท่านั้นพวก ไปงานนี้พอมวนมันหรอว่าค่ะ มันกินอยู่ในหันมากับมวนเนาะ อาหารหูอาหารตามันก็หลายเนาะ บ่เท่งเลย มากินก็บ้านนากระบูต้มกระต้ม แก้วบอกเอาแก้วมามึงบ่มีแขน มึงยางมาว่าไรคือขามึง กินแล้วแล้วนะบอกเก็บแล้วแก้วนะมึงไปร่างแล้วกูว่าได้กินน้ำมึงแล้วคุณ ที่ร่างเราเกียบยังเป็นห้า โอ้ว่าแต่ของว่ากินว่าเก็บ มันทางไป หวังอย่าเบิ่งที่ลิ้นให้เขากับว่าลิ้นมึงมามองกูแล้วว่าสั่ง มึงหมดเท่าไหร่แล้วว่าสั่งอย่างไรอีก <laughs> คือแม่กับว่าถือนั่งถือคนจมอยู่ต่างหาก มันว่าหนาเลยเนาะคนเฮาก็ได้ ถ้าพ่อเขาหลอยออกไปอยู่ข้างนอก เอาว่าหนาดูแล้วผู้หายแล้วว่าอะไรนั้นโจงเก่งอีกต่างหาก ว่าแต่พอว่าเอาลูกเอาเมียมาแบบนายเนาะ ป๋าเจ้าเอกเอ้ย จังชัน ไอ้เบอร์เมามากคือบอก
เมาเลย ปูเมาเลย
อีนั่งก็กลายมานี่นะกูช่วยให้ได้กินให้กินมานี่นะว่าชัน ว่าทางว่าจังชันอีทอง เพราะกับว่าเด่นคือนางหลังขวดที่ท้องมาเป็นจังที
อืมสองแล้วบ่ปู
มาทาง เอามาทางบอกเขาทีมกัน ว่าเป็นจังชัน ก็หอยขวดที่สามที่ให้จังไดบ้าง เขาจะได้ท้องนังได
อืมสองแล้วนะ
ได้ท้องเราได้ ป้าคือเขา ได้ท้องขวดกับพ่อแห้งแล้วบ่า มาแช่ไปหนาเธอไม่ใช่พ่อหรือบ่าบอกชักเอ๋
เดี๋ยวไปซื้อมาเตือนอีกปู
ท้องไถนังวะ ท้องไถถึงได้เพิ่มจักเก่า
โอ้ สองเก่า
ได้ท้องเราได้ บักเสียเอกว่าเพิ่มหกกับเพิ่มเก้าแล้วบักเสียเอกแล้ว
อืมครับ
บ่พ่อหรอกคือว่า